เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะ ความสุขบ้านป่าคลิปนี้หลังจากจ่ายตลาดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้บ้านป่าได้อะไรมาบ้างนะ บรรยากาศภายในห้างไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ เพราะว่าเหมียวจะต้องใส่แว่นสายตาเวลาที่เหมียวเลือกสินค้าแล้วก็อ่านฉลากวันหมดอายุเนาะ มาค่ะ หยิบกระเป๋าโดเรมอนถุงดำขึ้นมาเลยค่ะ อันดับแรก แวะร้านเอเชียก็คือนี่นะคะ อันนี้ถุงอเนกประสงค์จริงๆค่ะ ได้กุ้งสดแช่แข็งมานะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ แล้วก็สาหร่ายค่ะ เอาไว้ทำซูชิ รวมไปถึงปูอัดด้วยค่ะ จากนั้นต่อเลยค่ะ ต่อด้วยห้างวิลลี่นะคะ ก็ได้อกไก่แช่แข็งมา สองกิโลนะ ถุงนี้ค่อนข้างจะหนักเลยล่ะค่ะ ได้มันฝรั่งมาด้วยนะ แล้วก็วาซาบิค่ะ แล้วก็ได้เนื้อมานะคะ เนื้อวัว รวมไปถึงบะหมี่สำเร็จรูปของทางนี้นะคะ ห้าห่อ ยี่สิบ โครนนะ อันนี้ค่อนข้างถูกค่ะ ตามมาด้วยเนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัวบดสำเร็จรูปรวมกันนะคะ แล้วก็เทรามิสุค่ะ เป็นขนมหวาน ตามด้วยเซลลารี่นะคะ อันนี้หมีจะชอบมีติดครัวเอาไว้นะคะ เพราะว่าเราสามารถทำผัดทำต้มได้ กลิ่นของเขาเหมือนใบตั้งโอที่บ้านเราค่ะ แล้วก็นมรสจืดนะคะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของไขมัน และก็น้ำผลไม้รวม กาแฟแบบต้มนะคะ ถั่วแบบเคี่ยวสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ แล้วก็ชีส ตามด้วยสาหร่ายสองซองนะคะ แต่ว่าสาหร่ายชนิดนี้ปริมาณค่อนข้างจะน้อยกว่าที่เราซื้อมาจากห้างเอเชียนะ แล้วก็สลัดรูทบีทค่ะ แล้วก็เห็ดแชมปิญองแบบกระป๋องนะ มาค่ะ ต่อด้วยถุงที่สามเลยค่ะ ถุงนี้มีอะไรบ้าง ซื้อมาเองยังจำไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ อ่า อันนี้คือซาลามี่นะคะ ซื้อมาจากห้างลีดค่ะ แล้วก็ขนมขาดไม่ได้นะ และอันนี้ก็คือครีมชีสค่ะ ชีสที่นี่เขาจะมีหลายอย่างมากเลยนะคะ หลากหลายประเภทมาก แล้วก็อันนี้คือน้ำผึ้งนะคะ แบบมีรวงผสมอยู่ด้วยนะในกระปุกเนี้ย แล้วก็ปลาดองค่ะ ปลาดองนี้ซื้อมาจากห้างคูปนะคะ แวะหลายห้างค่ะเวลาที่เหมียวไปจ่ายตลาด แล้วก็ตามด้วย แล้วก็เนยรสเบคอนนะคะ นี่แหละอันนี้คือขนมที่อร่อยนะคะ เหมียวซื้อมาจากห้างลีดนะ มันคือขนมปังกรอบ เดี๋ยวจะให้ดูในท้ายคลิปนะคะ แล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นของสวีเดนนั่นเอง และก็ส้มค่ะ มีอะไรอีกไหมเอ่ย อ่า ก้นถุงไม่มีละ อ่า ตามด้วยเครื่องดื่มรสโคลานะคะ แล้วก็ทิชชู่นั่นเองค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้ประมาณทั้งเดือนนะ และนี่ก็คือน้องขนมปังกรอบนะคะ ที่ผสมด้วยอัลมอนด์ น้องมีรสชาติหวานเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มันๆค่ะ ทานเพลินเลยล่ะค่ะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมกัน ขอให้เป็นวันที่ดีและมีความสุขนะ เดี๋ยวขอตัวไปเก็บของต่อก่อนนะคะ เฮโด บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ